สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาร้านกาแฟความทรงจำนะคะ ซึ่ง เป็นทางเข้าผาแต้มนะคะ เราก็ตาม Google มาค่ะ มา หาใน Google ว่าร้านความทรงจำนะคะ ถ้าเราเห็นในแมปก็จะเห็นว่ามันใกล้กับ แก่งพิศมัยเลย พอมาถึงนะคะก็เป็น บรรยากาศร้านแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศร้านกาแฟน่านั่งมากนะคะ แล้วก็วิวสวย ด้านหน้าของร้านกาแฟก็จะเป็นแก่งพิศมัยนะคะ อันนี้ก็คือที่เราหาใน Google นะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ วิวสวยก็ลองมาดูนะคะ สวัสดีค่ะ